เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เสียงสุดท้ายจากห้วงอวกาศ กลางคืนอันเงียบสงัด ดาวเคราะห์สีฟ้าลอยเด่นอยู่กลางจักรวาล มีมนุษย์เพียงหนึ่งคนที่ลอยคว้างอยู่ภายในยานอวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง ศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินเรียกผู้พันทอม ศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินเรียกผู้พันทอม เสียงจากศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินดังขึ้นผ่านลำโพงในยานอวกาศ ชายหนุ่มในชุดนักบินอวกาศชื่อทอม เขามองออกไปยังหน้าต่างของยาน มองเห็นโลกที่เคยเป็นบ้านของเขา โลกที่ค่อยๆกลายเป็นจุดเล็กๆที่ห่างออกไปเรื่อยๆ ได้ยินชัดเจนศูนย์ควบคุม เขาตอบด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แต่ลึกๆแล้วหัวใจของเขากำลังเต้นแรง เขาเป็นนักบินอวกาศที่ได้รับเลือกให้ทำภารกิจสำคัญในการสำรวจดวงจันทร์ ภารกิจนี้ควรจะเป็นเกียรติยศสูงสุดของเขา แต่ลึกๆแล้วเขารู้สึกแปลกแยก เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือไม่ หลังจากเข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ ทอมเตรียมพร้อมสำหรับการสื่อสารครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงจอด แต่แล้วยานของเขาเกิดความขัดข้อง ทำให้สัญญาณจากโลกเริ่มขาดหายไป นี่คือผู้พันทอม ศูนย์ควบคุม คุณยังได้ยินผมไหม ศูนย์ควบคุม ได้ยินแล้วตอบด้วย ไม่มีเสียงตอบกลับ ทอมพยายามส่งสัญญาณซ้ำๆ แต่ก็ไม่มีอะไรส่งกลับมา เขาไม่ได้ตื่นตระหนก เขารู้ว่าความเสี่ยงของภารกิจนี้มีอยู่เสมอ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนก็คือ ความรู้สึกว่างเปล่าที่กำลังกัดกินหัวใจ เขาลอยตัวไปอย่างช้าๆในยานอวกาศ มองดูดวงจันทร์ที่อยู่ไกลแค่เอื้อม และมองย้อนกลับไปยังโลกที่ไกลแสนไกล ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่า เขาคงไม่ได้กลับไปอีกแล้ว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทอมเริ่มย้อนคิดถึงชีวิตบนโลก เขาเคยไล่ตามความฝันอย่างไม่ลดละ เคยทุ่มเททุกอย่างเพื่อมาถึงจุดนี้ แต่ในที่สุด ตอนนี้เขาอยู่เพียงลำพัง อยู่ไกลเกินกว่าที่ใครจะช่วยเหลือเขาได้ เขาเคยเชื่อว่าการเป็นวีรบุรุษอวกาศคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่า สิ่งนี้มีค่าจริงๆหรือไม่ สิ่งที่มีค่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ชื่อเสียงหรือความสำเร็จ แต่อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่เขามองข้ามไป คือเวลาที่ได้อยู่กับคนที่เขารัก ได้หัวเราะกับเพื่อน ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายบนโลกเล็กๆที่อยู่ข้างหลัง ถึงศูนย์บัญชาการ ได้ยินไหมนี่ผู้พันทอม ศูนย์บัญชาการตอบด้วย ยังคงไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ ทอมไม่รู้จะทำยังไงดี เขาเพียงได้แต่ทำใจ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดผ่านวิทยุสื่อสารไปว่า ถ้ามีใครได้ยิน บอกภรรยาของผมว่า ผมรักเธอ เขาไม่แน่ใจว่าสัญญาณจะถูกส่งไปถึงหรือไม่ แต่เขาไม่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไป ทันใดนั้น เสียงจากศูนย์ควบคุมก็ดังขึ้น แต่มันเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน ศูนย์ควบคุมถึงผู้พันทอม ระบบของคุณขัดข้อง มีบางอย่างผิดปกติ ผู้พันทอม ได้ยินไหม คุณได้ยินไหมทอม ทอม คุณได้ยินไหม ทอมเงยหน้าขึ้น มองจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุด เขานึกถึงความทรงจำดีๆ นึกถึงคนที่เขารัก นึกถึงภรรยาสุดที่รักของเขา เขามองออกไปนอกหน้าต่างของยานอวกาศอีกครั้งหนึ่ง ดาวเคราะห์สีฟ้าที่เคยเรียกว่าบ้าน ยังคงหมุนต่อไปอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวใดๆ เขาหลับตาลง ยอมรับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวัง แต่ด้วยความสงบ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจ ในการใช้ชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ